สวัสดีครับผม โอม ไทสกลครับผม สวัสดีพี่น้องทางอ่า YouTube แล้วก็ทาง Facebook นำกันแล้วกันครับ มื้อนี้ครับผม อ่าได้ มายามพี่น้องครับผมชาวทางอ่าไอ้ไอ้ครับผมทางพังโคน ครับผมก็มี เมนูหลากหลายครับเดี๋ยว สิพามาเบิ่งครับผม ตามมาไปเลย
ตัวลงมากูเลยใจอ่อน
สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมจะ มาทำกับข้าวให้กิน ครับผมอ่าสู่หมูสู่อายกินครับมื้อนี้ครับมี หลากหลายเมนูครับนี่คือ
เออนั่นแหละ
กุ้งครับผม เราจะเผากุ้งด้วย
นั่นแหละ
กินครับในช่วงโควิดก็กักตัวครับเลย
ว่าเด้ มันไปออกค่าป่าค่ากุ้งค่าหยังอะไรเด้อมันว่าได้งาน
สรรหาของงานมากิน แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูครับผม
รวยมาก
นี่คือ ปลาเผา
เบียร์กู เบียร์กูสิเบิดแล้วเนี่ยมึงเอาเหล้าเข้ามาก่อนเนี่ยนี่กู
ผม
บอกกูโทรไปซื้อมันบ่ได้เบียร์กูสิเบิดแล้วมึงเอาเหล้ามา
นี่ครับผมกำลัง
ไอ้โซดากูมีลัง
ดังไฟครับผมนี่คือคนดังครับผมผมดังแล้วครับผมดังแล้ว
มึงเอาน้ำแข็งมานะ มาด่วนเลยนะ
ผมดังแล้วนะผมดังไฟแล้วครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวรอชมครับผมว่า
โอเคโอเคโอเค
มันจะออกมาแบบไหนครับปลาเผาครับผม ปลานิลครับปลานิลตลาดนะครับปลาปลาเอิญว่าปลาซีพี่ ครับผมนี่คืออ่า เครื่อง ก็เตรียมไว้แล้ว เครื่องเตรียมไว้หมดแล้วครับเรียบร้อย พริกครับผม พริกใส่ แล้วก็ รอชมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับผมหน้าตาครับต้มยำปลานิลครับผมในสูตรของเชฟโอมกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับตอนนี้ก็ เผาปลาควบคู่กันไปด้วยนำครับผม จากที่ว่าเล่าเอาไทย นี่ ครับ ปลานิลครับ เรียกว่าปลาซี่พี่ ครับผมนี่คือ พม่าครับเฮ้ยอะไรย่างกุ้งครับผม ย่างกุ้ง ต้มปลา นี่ครับสุดยอดแห้ง
ไม่เบียร์ ไม่เบียร์ซื้อตำหงใส่บนต้นน้ำตาลนี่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 อยู่ใกล้เนี่ยอยู่บ้านนี่